บทความเรื่อง 山へ行く ไปภูเขา
山へ行く。先週の土曜日、私は友達と山に行きました。朝早く起きて、駅で待ち合わせをしました。電車に乗って1時間くらいで山のふもとに着きました。空は青くて、天気はとても良かったです。山道は少し急でしたが、友達と一緒だったので、疲れても楽しかったです。途中で大きな木を見たり、川の水を飲んだりしました。お昼ご飯にはおにぎりを食べました。山の上から見る景色は素晴らしく、遠くのチュムまで見えました。下山した後、駅の近くの温泉に入りました。温泉のお湯は温かくて、歩いて疲れた体にとても気持ちよかったです。帰りの電車では、みんな少し眠っていました。とても楽しい一日でした。また山に行きたいです。
ไปภูเขา เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ฉันไปภูเขากับเพื่อน ฉันตื่นเช้าและนัดเจอกันที่สถานี เรานั่งรถไฟและไปถึงตีนเขาหลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าและอากาศดีมาก ทางเดินบนภูเขาค่อนข้างชันเล็กน้อย แต่เพราะว่าฉันไปกับเพื่อน ทำให้แม้ว่าจะเหนื่อยก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ ระหว่างทางเราได้เห็นต้นไม้ใหญ่และดื่มน้ำจากลำธาร สำหรับมื้อกลางวันเราทานข้าวปั้น ทิวทัศน์จากบนยอดเขานั้นรู้สึกดีมากแล้วก็ยอดเยี่ยมมาก เราสามารถมองเห็นเมืองที่อยู่ไกลๆได้ หลังจากลงจากภูเขาเราแวะที่บ่อน้ำพุร้อนใกล้สถานี น้ำในบ่อน้ำพุร้อนนั้นอุ่น และทำให้ร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการเดินรู้สึกดีมาก ขากลับบนรถไฟทุกคนหลับกันนิดหน่อย แป๊บเดียว เป็นวันที่สนุกมาก ฉันอยากไปภูเขาอีกครั้ง 先週 สัปดาห์ที่แล้ว 土曜日 วันเสาร์ 友達 เพื่อน 山 ภูเขา 行く ไป 朝 ตอนเช้า 早い เช้า เร็ว 起きる ตื่นนอน 駅 สถานี 待ち合わせる นัดพบ 電車 รถไฟ 乗る ขึ้นยานพาหนะ 1時間 1ชั่วโมง くらい ประมาณ ふもと ตีนเขา 着く ถึงสถานที่ถึงที่หมาย 空 ท้องฟ้า 青い สีน้ำเงิน สีฟ้า 天気 อากาศ いい ดี 山道 เส้นทางภูเขา 少し เล็กน้อย 急着くถึงสถานที่หรือถึงจุดหมายปลายทางโซระท้องฟ้าอาโอยสีน้ำเงิน สีฟ้า เทงคิอากาศ อีแปลว่าดียามามิจิเส้นทางภูเขาสโคชิเล็กน้อยคิวในตัวความหมายของคำศัพท์แปลว่าด่วนหรือเร่งด่วนแต่ในบริบทนี้หมายถึงชันสการิรุเหนื่อยทาโนชิสนุกโทจูระหว่างทางโอคีใหญ่คิต้นไม้คาวะแม่น้ำมิจิน้ำโนมุดื่มฮิรุโกฮังอาหารกลางวันโอนิกิริข้าวปั้นยามาโนอุเอะบนยอดเขาเคชิกิทิวทัศน์สุบาราชิยอดเยี่ยมโทกุไกลมาจิเมืองมิเอรุมองเห็นเกจังการลงจากภูเขาโอนเซ็นน้ำพุร้อนโอยุน้ำร้อนอัตตะไคอุ่นคาราดะร่างกายคิโมจิรู้สึกดีคาเอริขากลับสโคชิเล็กน้อยเนโมรุนอนหลับอิจินิจิหนึ่งวันมาตะอีกครั้ง